สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้จะมาดูดวงความรักปักษ์แรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นคิวของชาวมีนค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและก็ราศีค่ะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ เป็นดวงสำหรับคนมีคู่นะ คือมีประเด็นความรักนะคะ เช่นมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าคุณโสดหรือว่ารอรักเก่าเดี๋ยวจะมีทำนายแยกให้ค่ะตามสถานะเลยนะคะ ก็ต้องติดตามชมในช่วงต่อๆไปนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ กล่องแรกจะเป็นตัวตนของคุณมีนค่ะ กล่องที่สอง ตัวตนคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็นคิงถือเหรียญ ดีนะคะ มีความมั่นคงค่ะช่วงนี้ การงานการเงินไม่น่ามีปัญหาอะไรความรักด้วยนะคะก็เป็นช่วงที่เหมือนกับอาจจะมีการตกลงกันได้ มีการพัฒนาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะคะ มาดูที่คุณเลยนะคะ สี่ถ้วย อืม แต่เมย์มองว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในมูดของความรักที่แบบ romance เท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ มันเหมือนจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแล้วก็ทำให้ดึงโฟกัสของคุณไปที่เรื่องอื่นนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าอยากที่จะใช้เวลากับคนรักแบบกระหนุงกระหนิงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ไม่น่าจะใช่ช่วงเวลาที่มีปัญหาอะไรกันหรอกนะเนี่ยค่ะไพ่เดอะมูนกับหัว ถ้าก่อนหน้านี้มีความคลุมเครือไม่สบายใจมันเคลียร์ได้นะคะ และน่าที่จะเป็นพลังงานอดีตไปแล้ว ช่วงนี้คุณจะมีความปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ ตามไพ่ท้ายสำรับเลยนะ แล้วก็มีพลังงานคิงถือคทานะคะ เรื่องงานเนี่ยก็เด่น มีโอกาสได้เป็นหัวหน้านะคะ สามารถที่จะทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ ตัดสินใจอะไรต่างๆ แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดี ความสัมพันธ์คุณก็น่าจะเป็นผู้นำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะอัศวินถ้วยก็มีความก้าวหน้านะคะ อย่างดีเลยนะ ไพ่มาดีหมดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางเนี่ย ก็จะเป็นการเดินทางที่ราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะได้เดินทางไปแล้วได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ก็หมายถึงการปรองดองกันหน้าการปรับความเข้าใจกัน ขอโทษให้อภัยอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงการสารภาพรัก การมีคอมมิตเมนต์ที่มากขึ้นอย่างนี้ได้นะคะ มาดูค่ะ พลังของเขานะคะ สามดาบ น่าจะมีเรื่องไม่สบายใจมีปัญหาเข้ามานะคะ ค่อนข้างจะเป็นเรื่องซีเรียสเลย ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักตรงๆนะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นนะคะ หรืออาจจะแบบไม่สบายอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมใบมาเป็นสองถ้วยกับหัว เขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจอปัญหาสามดาบเข้ามา หรือบางทีเนี่ยจะหมายถึงว่าตัวแฟนนะเขาแอบน้อยใจอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่ได้ล่วงรู้นะคะ แล้วเขายังไม่ได้พูดเนาะ มีพลังงานแปดคาถานะคะ การสื่อสารนะคะของเนี่ยจะดี ถ้าเขารู้สึกไม่สบายใจเมย์มองว่าเขาน่าจะสื่อสารกับคุณในช่วงนี้นั่นแหละนะคะ ก็จะได้เคลียร์กันนะเนี่ยค่ะไพ่ Hermit ก็กลับหัวนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เก็บความรู้สึกไว้ในใจนะสำหรับคนรักของคุณเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเริ่มเปิดใจบอกความรู้สึกมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้ามีอะไรแล้วปรึกษากันพูดคุยนะคะ Judgment ค่ะสำหรับบทสรุปใบแรกก็มีปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าจะมี Judgment ก็คือการตกลงกันได้นะคะ แล้วก็มี Empress กลับหัว ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะโฟกัสที่เรื่องความมั่นคง การอยากทำให้มีอนาคตที่ดีนะคะ จริงๆไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ไม่ดีนะ บางคู่บางคนเนี่ยก็อาจจะดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากทำให้มันดีกว่านี้นะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามีเม้นกันอยู่แล้วก็อาจจะอยากมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีสี่ดาบที่กลับหัว แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือปัญหาที่มันอาจจะกลับเข้ามานะคะ สามดาบตรงนี้อาจจะหมายถึงปัญหาเก่าก็ได้ มันจะเป็นปัญหาใหม่นะคะ ก็ก็ต้องระวังเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าใครที่เคยมีปัญหามือที่สามที่แบบเป็นอดีตไปแล้วเนี่ย บางทีคนคนนั้นอาจจะแบบอาจจะวนกลับเข้ามาสร้างปัญหาได้นะคะ แล้วก็มีเด็กถือดาบกลับหัว แล้วมาระวังคำพูดด้วยนะ อย่าใจร้อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ออกมา เปิดไพ่ Oracle นะคะ Healing Family Issue Trust แล้วก็ Stay Optimistic about your love life ถ้าคุณสองคนนะคะมีปัญหาหัวใจเนี่ย คุณก็เคลียร์กันได้นะคะเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้เนี่ยตอกย้ำเห็นไหม ไพ่ Oracle กับไพ่ tarot ของเมียส่วนใหญ่จะไปทิศทางเดียวกันตลอดนะคะ คือคนรักอ่ะเขาจะเรียกคุณมาคุยอ่ะนะคะ เขาจะเคลียร์กับคุณในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณแบบลุ้นอยู่แล้วว่าอยากจะคุยอ่ะก็ดีใจด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนเริ่มก่อนนะคะ แล้วอะไรที่มันคาใจกันอยู่เนี่ยมันจะได้เคลียร์ trust นะคะ คุณสองคนเป็นคู่แท้กันนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ถ้าสงสัยในเรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะจักรวาลเขาส่งสัญญาณมาบอกแล้วนะคะ ว่าเชื่อใจกันได้ค่ะ นะ ทุกอย่างแก้ไขได้นะคะไพ่ใบนี้บอกเลยนะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจาก Angel Answer กันต่อเลยนะคะ อืม Yes นะคะ wait แล้วก็ no คุณน่ะอาจะได้ดั่งใจคุณอยู่แล้วนะคะ ขอแค่คุณให้เวลาจักรวาลนะคะ แล้วก็อย่าคิดลบค่ะ เพราะว่าถ้าเราคิดในสิ่งที่มันเป็นด้านลบเนี่ย มันเหมือนเราส่งสารไปสู่จักรวาลแล้วเขาจะสับสน แทนที่เขาจะส่งสิ่งที่คุณต้องการจริงๆมาให้ เขาก็อาจจะเหมือนกับส่งสิ่งที่ไม่ใช่มา หรือสิ่งที่สมควรจะได้อาจจะช้าออกไปนะคะ ถ้าเราคิดลบนะคะ คิดบวกแล้วก็รอเวลานะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายนะคะ โดยการเปิดไพ่เมสเซจที่คนรักฝากถึงคุณนะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณที่อยากจะบอกเขาก็ได้นะคะ I am not available ช่วงนี้อาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่งานเยอะนะคะ แล้วบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะไม่มีเวลากับคนรักนะคะ วันนี้ค่ะ ถ้าใครอยากเคลมคำทำนายก็พิมพ์นำรับได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างพิมพ์ตามได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ